ในคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะมาเล่าถึง 5 สิ่งโคตรแปลกที่ถูกแบนออกจากประเทศจีน เราคงเคยพอจะได้ยินกันว่าในประเทศจีนนั้นได้มีการแบนทั้งในเรื่องของเว็บไซต์จำนวนหลายพันเว็บไซต์หรืออาจจะมากกว่านั้น รวมถึง Application ต่างๆที่พวกเราใช้กันในชีวิตประจำวันอย่าง Facebook YouTube หรือว่า Instagram ก็ถูกแบนออกจากประเทศจีนด้วยเช่นกัน ซึ่งจริงๆยังมีอีกหลายอย่างมากๆที่ถูกแบนออกจากประเทศจีนไม่ใช่แค่ในโลกออนไลน์หรือว่าในโลกอินเทอร์เน็ตเท่านั้นที่ถูกรัฐบาลจีนควบคุมแบบเข้มงวดมากๆซึ่งบางอันดูไปแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าจะถูกแบนออกจากประเทศจีนได้วันนี้ผมก็เลยเลือกสิ่งที่คิดว่าแปลกแล้วก็น่าสนใจที่ได้ถูกรัฐบาลจีนนั้นแบนออกจากประเทศมาเล่าให้ทุกคนฟังและนี่ก็คือ The Hardcore Story เรื่องโหดแต่มีสาระ ภาพยนตร์ย้อนเวลา Time Machine คือไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ละครหรือว่าซีรีส์ที่มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางย้อนเวลาเป็นสิ่งที่ถูกห้ามในประเทศจีนตั้งแต่ปี 2011 แล้วโดยทางการจีนได้อธิบายถึงเหตุผลถึงความจำเป็นที่ต้องแบนหรือว่าห้ามภาพยนตร์หรือว่าซีรีส์ประเภทนี้ว่ามันมีภาพและเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ในอดีตซึ่งบ่อยครั้งมันเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องคลาดเคลื่อนและยังเต็มไปด้วยเรื่องของระบบศักดินาความเชื่อทางไสยศาสตร์ผีสางหรือว่าการกลับชาติมาเกิดซึ่งทั้งหมดที่ว่านี้รัฐบาลจีนมองว่ามันเป็นเรื่องงมงายไร้สาระไม่เกิดประโยชน์กับประชาชนและสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยมันเหมือนเป็นการดูหมิ่นประวัติศาสตร์จีนคือที่มาของการแบนในครั้งนี้มันเกิดขึ้นราวๆปี 2011 ซึ่งเป็นช่วงที่ละครซีรีส์ของจีนเรื่องหนึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมากก็คือละครเรื่อง The Myth หรือชื่อไทยก็คือฝ่าทะลุรักทะลุมิติเรียกว่าเป็นซีรีส์ที่ว่าด้วยการเดินทางข้ามเวลาเรื่องแรกของจีนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงซึ่งเนื้อเรื่องที่มันเป็นปัญหาก็คือประมาณว่าพระเอกนั้นหลุดเข้าไปอยู่ในประเทศจีนเมื่อ 2,000 ปีก่อนซึ่งก็ได้เข้าไปมีบทบาทเกี่ยวข้องกับการเมืองในประวัติศาสตร์ยุคสิ้นสุดของราชวงศ์ฉินซึ่งจริงๆมันก็ดูเป็นพล็อตเรื่องปกติมากๆเลยนะสำหรับหนังหรือว่าละครย้อนเวลาอะไรประมาณเนี้ยซึ่งซีรีส์เรื่องนี้ถือว่าประสบความสำเร็จในแง่รายได้และความนิยมเป็นอย่างมากแต่ในอีกมุมหนึ่งมันก็สร้างปัญหาตรงที่ว่าคือบางคนก็ได้กล่าวหาว่าละครเรื่องนี้มันเป็นการสร้างเรื่องเติมแต่งขึ้นมารวมถึงตัวละครบางตัวก็ไม่ได้มีอยู่จริงในประวัติศาสตร์จีนคือเกิดเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายโดยต่อมาทางการจีนก็เลยสั่งแบนละครซีรีส์เรื่องนี้โดยมองว่ามันเป็นการบิดเบือนประวัติศาสตร์และอาจจะเป็นการปลุกปั่นให้เกิดความเกลียดชังกับบุคคลที่มีอยู่จริงในประวัติศาสตร์ได้โดยไม่ได้มองว่าเนื้อหาบางส่วนนั้นถูกแต่งเติมเพื่อความบันเทิงคือรัฐจีนมองว่าการเอาประวัติศาสตร์จีนมาปู้ยี่ปู้ยำแบบนี้ไม่ควรได้รับการสนับสนุนหรือว่าส่งเสริมอีกต่อไปรวมถึงการออกกฎห้ามไม่ให้มีภาพยนตร์หรือว่าซีรีส์เกี่ยวกับการเดินทางข้ามเวลาแบบนี้อีกในประเทศซึ่งก็ไม่ใช่แค่ภาพยนตร์ย้อนเวลาของจีนเท่านั้นที่ถูกแบนเรียกว่าหนังที่เป็นไอคอนของภาพยนตร์แนวไซไฟย้อนเวลา อย่าง Back to the Future ก็โดนแบนเช่นกัน ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับประวัติศาสตร์จีนเลยก็ตาม คืออันนี้เสริมนิดนึง คือปกติหนังต่างประเทศที่เข้ามาฉายแต่ละเรื่อง โดยเฉพาะจากฮอลลีวูดนั้นก็เรียกว่ายากมากๆ กว่าประชาชนจีนจะได้ดูแต่ละเรื่อง ต้องผ่านขั้นตอนเซ็นเซอร์แบบคุมเข้มสุดๆ และจีนก็ได้จำกัดจำนวนสำหรับหนังต่างประเทศที่เข้ามาฉายในประเทศจีนได้ต่อปีนั้น เป็นจำนวนเพียงแค่ 32 เรื่องต่อปีเท่านั้น แฮร์ริสัน ฟอร์ด นักแสดงวัย 81 ปีที่เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานที่ยังมีลมหายใจสำหรับฮอลลีวูด อย่างแฮร์ริสัน ฟอร์ดก็ถูกแบนจากประเทศจีนเหรอเนี่ย ใช่แล้วครับ หลังจากที่เขาให้การต่อคณะกรรมาธิการวิเทศสัมพันธ์ของวุฒิสภาสหรัฐว่าเขาสนับสนุนท่านดาไลลามะ ซึ่งถือว่าเป็นผู้นำจิตวิญญาณของชาวทิเบต และแฮร์ริสัน ฟอร์ดก็ได้ออกตัวสนับสนุนการเรียกร้องเอกราชของประเทศทิเบตอีกด้วย นายแฮร์ริสัน ฟอร์ดยังนับถือศาสนาพุทธวัชรยานแบบทิเบต และยังเป็นผู้พากย์เสียงในภาพยนตร์สารคดีเกี่ยวกับดาไลลามะที่ชนะ 12 รางวัล จากเวทีเทศกาลภาพยนตร์ 40 กว่าแห่งทั่วโลกในปี 2008 ซึ่งแน่นอนหนึ่งในนั้นไม่มีรางวัลจากประเทศจีนแน่ๆ ซึ่งปัญหามันก็อยู่ตรงที่ทางจีนนั้นถือว่าทิเบตเป็นส่วนหนึ่งของจีน และมองว่าการเรียกร้องเอกราชของทิเบตนั้นเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของจีน รัฐบาลจีนก็เลยมองว่าการสนับสนุนดาไลลามะของนายแฮร์ริสัน ฟอร์ดนั้น ถือว่าเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เป็นการแทรกแซงกิจกรรมภายในของจีน และด้วยเหตุผลนี้แฮร์ริสัน ฟอร์ดก็ถูกห้ามไม่ให้เข้าประเทศจีนมาโดยตลอด แล้วก็คาดว่าน่าจะตลอดไป ซึ่งจริงๆ นอกจากแฮร์ริสัน ฟอร์ดแล้วก็ยังมีนักแสดงหรือว่านักร้องอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ ที่ถูกแบนจากประเทศจีนด้วยเหตุผลที่ต่างกันออกไปอีกเยอะเลย ห้ามแท็กซี่ทุกคันเปิดหน้าต่าง จริงๆ ข้อห้ามเนี้ยมันเป็นเรื่องของการยกระดับความปลอดภัย ระหว่างที่มีการประชุมแต่งตั้งผู้นำคนใหม่ในกรุงปักกิ่งตั้งแต่ปี 2012 ซึ่งจุดประสงค์เพื่อรักษาความปลอดภัยอ่ะมันก็เข้าใจได้นะ แต่วิธีการของมันนี่แหละที่น่าสนใจ คือได้มีคำสั่งจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงของจีน สั่งให้แท็กซี่ทุกคันในกรุงปักกิ่งถอดที่เปิดกระจกหน้าต่างออกให้หมดในระหว่างที่มีการประชุม ซึ่งกระจกไฟฟ้าอันนี้ทำยังไงไม่แน่ใจ และนอกจากนี้คนขับแท็กซี่ยังได้รับคำเตือนจากทางการว่าให้สอดส่องและระวังลูกปิงปอง เพราะกลัวว่าจะมีการส่งสารหรือว่าข้อความจากกลุ่มต่อต้านพรรคคอมมิวนิสต์ผ่านลูกปิงปอง คือเดาว่าการส่งข้อความทางออนไลน์จีนก็คงควบคุมไม่หมดแล้ว ก็เหลือแต่แบบอนาล็อกนี่แหละ หรือบางรายงานก็ได้บอกไว้ว่า แม้แต่นกพิราบก็ห้ามบินในกรุงปักกิ่งในช่วงเวลานั้น รวมถึงวัตถุมีคมต่างๆ อย่างเช่น มีดทำครัวหรือแม้แต่กบเหลาดินสอ ก็มีรายงานว่าได้หายไปจากชั้นวางของตามร้านค้าต่างๆ ทั่วกรุงปักกิ่งเช่นกัน ซึ่งถ้าถามว่าย้อนไปตอนนั้นทำไมถึงต้องยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัยถึงขนาดนั้น คือในตอนนั้นก็คือเดือนพฤศจิกายนในปี 2012 พรรคคอมมิวนิสต์จีนเปิดการประชุมสภาแห่งชาติครั้งที่ 14 มีสมาชิกเข้าร่วมกว่า 2,000 คน และส่วนสำคัญของการประชุมในครั้งนั้นก็คือการเลือกผู้นำหรือว่าประธานาธิบดีคนใหม่ และประธานาธิบดีคนใหม่ที่ว่านั้นก็คือสีจิ้นผิงนั่นเอง หมีน้อยวินนี่เดอะพู หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าหมีน้อยวินนี่เดอะพูคือเจ้าหมีสีเหลืองที่ดูน่ารักขนาดนี้ก็โดนแบนจากประเทศจีนเหมือนกัน เรียกว่าทางการจีนเปิดฉากทำสงครามออนไลน์กับเจ้าหมีพูนี้เลยทีเดียว ด้วยการไล่ลบรูปภาพหรือว่าวิดีโอ รวมถึงข้อความต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเจ้าหมีพูคือเรียกว่าลบทุกอย่างที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเจ้าหมีพูแล้วก็ห้ามพลเมืองของตัวเองที่มีอยู่เรียกว่าหลักพันล้านคนนะห้ามมีการกล่าวถึงหรือว่าโพสต์รูปภาพตัวการ์ตูนยอดนิยมอย่างเจ้าหมีพูนี้เด็ดขาด คำถามก็คือทำไมเจ้าหมีพูถึงกลายเป็นภัยคุกคามได้ขนาดนั้น คือในปี 2013 ได้มีการใช้เจ้าหมีพูเป็นสัญลักษณ์แทนตัวประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ที่มาของมันก็คือภาพภาพนี้แหละที่ในโซเชียลมีเดียได้มีการเปรียบเทียบสีจิ้นผิงเดินคู่กับอดีตประธานาธิบดีบารักโอบามาของสหรัฐอเมริกาว่าคล้ายกับตัวการ์ตูนวินนี่เดอะพูที่ตัวเตี้ยพุงโตเดินอยู่กับเพื่อนรักก็คือเจ้าเสือทิกเกอร์ที่ตัวสูงกว่า และในปีต่อมาก็เอาอีก มีผู้โพสต์รูปท่านผู้นำสีจิ้นผิงกับนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะของประเทศญี่ปุ่น โดยนำไปเปรียบเทียบกับภาพที่มีตัวการ์ตูนเจ้าหมีพูจับมือกับลาที่มีชื่อว่าอียอ เป็นอีกหนึ่งตัวละครในเรื่องหมีพูซึ่งหลายคนในโลกออนไลน์ก็มีความเห็นว่ามันดูคล้ายกับผู้นำทั้งสองมากๆ และกระแสหมีพูก็ยังไม่หยุด คือในปี 2015 หลังจากที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้ทำการตรวจกำลังพลในพิธีสวนสนามของกองทัพ ก็ได้มีคนโพสต์รูปของเล่นชิ้นหนึ่งที่เป็นหมีพูนั่งอยู่ในรถยนต์ล้อเลียนท่าทางของผู้นำสีจิ้นผิงในพิธีดังกล่าว ซึ่งการแบนหมีพูนั้นคือความพยายามของทางการจีนที่พยายามจะปราบปรามผู้ที่แสดงความคิดเห็นในเรื่องของการเมืองผ่านโซเชียลมีเดีย ซึ่งนิยมที่จะใช้วิธีแบบนี้ก็คือใช้สัญลักษณ์แทนตัวสำหรับการวิพากษ์วิจารณ์บุคคลที่มีอำนาจบุคคลที่รัฐนั้นไม่ให้แตะต้องแต่การที่เอาเจ้าหมีพูนั้นมาเชื่อมโยงกับสัญลักษณ์แห่งผู้นำสูงสุดของจีนที่ควรจะเป็นบุคคลที่ดูน่าเคารพน่าบูชาเป็นที่เกรงขามเป็นสิ่งที่รัฐบาลจีนนั้นไม่ขำกับการล้อเลียนประเภทนี้ถึงแม้ว่าหมีพูนั้นมันจะดูน่ารักแค่ไหนก็ตามเพราะมันจะถือว่าเป็นเรื่องที่อาจจะทำให้ตัวผู้นำนั้นไม่เป็นที่เคารพนับถือของประชาชนเพราะฉะนั้นเจ้าหมีพูเลยจำเป็นต้องถูกเนรเทศออกจากแผ่นดินจีนซะ ห้ามหญิงสาวกินกล้วยโชว์ในออนไลน์ คือเรื่องของการห้ามหญิงสาวกินกล้วยโชว์บนโลกออนไลน์นั้นมันเกิดขึ้นในปี 2016 ซึ่งจริงๆก่อนหน้านั้นจีนก็เคยออกกฎหมายเพื่อควบคุมหรือว่าปราบปรามเนื้อหาที่ทางการคิดว่าไม่เหมาะสมออกมาเรื่อยๆอยู่แล้วแต่คราวนี้มันมาถึงจุดที่ห้ามหญิงสาวกินกล้วยโชว์บนโลกออนไลน์ได้ยังไงคือบอกเป็นข้อมูลแบบนี้ก่อนว่าการผลิตหรือว่าการจำหน่ายสื่อลามกในประเทศจีนนั้นเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายจริงๆในประเทศไทยก็ผิดกฎหมายเหมือนกันแต่ไม่แน่ใจว่าโทษเป็นยังไงร้ายแรงแค่ไหนแต่ในประเทศจีนนั้นถึงขั้นจำคุกตลอดชีวิตได้เลยคือวัฒนธรรมการ live stream ถือว่าเป็นเรื่องปกติในประเทศจีนสำหรับหญิงสาวหน้าตาดีที่จะมาหารายได้จากการทำกิจกรรมผ่านหน้ากล้องอารมณ์เหมือนไลฟ์ขายของแต่ว่าเขาไม่จำเป็นต้องขายของอย่างเดียวบางทีก็เป็นการรับประทานอาหารร้องเพลงพูดคุยซึ่งเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีในประเทศจีนเพราะสามารถทำเงินได้ราว 10,000 ถึง 100,000 หยวนหรือประมาณ 50,000 ถึง 500,000 บาทต่อเดือนซึ่งมันก็เลยมีบริษัท live streaming ของจีนที่หัวใสนำเอาสาวๆเหล่านั้นมากินกล้วยโชว์แบบแนว erotic หรือว่ายั่วยวนแล้วก็ให้คนดู donate หรือว่าบริจาคเงินเข้ามาซึ่งได้รับความนิยมแล้วก็สร้างรายได้เพิ่มเข้าไปอีกมันก็เลยทำให้มีคอนเทนต์กินกล้วยโชว์แบบเนี้ยโผล่ขึ้นมาเยอะแยะมากมายในโลกออนไลน์ของจีนเรียกว่าเยอะเป็นดอกเห็ดอะทางกระทรวงวัฒนธรรมของจีนก็เลยเห็นว่าปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้การแล้วจึงประกาศห้ามไม่ให้มีการแพร่ภาพหญิงสาวโชว์กินกล้วยในโลกออนไลน์เพราะมันดูเกี่ยวโยงกับเรื่องของกามอารมณ์ถือว่าเป็นเรื่องลามกอนาจารเป็นอันตรายต่อศีลธรรมทางสังคมและออกกฎว่าการกินกล้วยโชว์แบบ erotic นั้นเป็นเรื่องผิดกฎหมายรวมถึงทางการจีนยังกำหนดให้บริษัท live streaming รายใหญ่ทุกรายต้องทำการติดตามการแพร่ภาพหรือว่าการออกอากาศของตัวเองตลอด 24 ชั่วโมงและไม่ว่าใครก็ตามที่ต้องการจะสตรีมมิ่งไลฟ์สดก็ต้องลงทะเบียนโดยใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงกับรัฐบาลจีนผ่านการสแกนจดจำใบหน้ารวมถึงคนที่เข้าไปบริจาคเงินทาง live streaming อีกด้วยแต่ก็มีคนบางกลุ่มตั้งคำถามว่าการแก้ปัญหาแบบนี้มันถูกจุดใช่ไหมคือถ้าเปลี่ยนเป็นผู้ชายหรือว่าให้หญิงสาวนั้นกินอย่างอื่นแทนกล้วยแบบนี้มันจะยังไงต่อก็คือจะต้องออกกฎหมายห้ามไปเรื่อยๆแบบนี้เหรอคือเรื่องราวบางอย่างเนี่ยเราก็แอบสงสัยไม่ได้ว่ารัฐบาลจีนนั้นคิดอะไรอยู่แต่ก็ต้องไม่ลืมว่ารัฐบาลจีนนั้นมองว่าการให้อิสระในเรื่องของความคิดหรือว่าอิสระการเผยแพร่เนื้อหาต่างๆในสื่อนั้นหากมันมากเกินไปประเทศก็จะไม่พัฒนาและจำเป็นต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลมก่อนโดยการแบนเนื้อหาหรือว่าสิ่งที่รัฐคิดว่ามันจะส่งผลกระทบทางด้านลบกับประชาชนจีนและระบบการปกครองของจีนก็คือกันไว้ดีกว่าแก้อะไรประมาณนั้นส่วนหนึ่งมันก็เลยเป็นที่มาของการแบนหรือว่าห้ามบางสิ่งที่ในสายตาของพวกเรานั้นหรือว่าสายตาของชาวโลกอาจจะมองว่ามันประหลาดซึ่งจริงๆแล้วมันก็มีอีกเยอะมากเลยนะทุกคนคิดเห็นยังไงกับการแบนของจีนกับสิ่งที่ได้เล่าไปหรือว่าชอบไม่ชอบคอนเทนต์ประมาณนี้ก็มาคุยกันและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้กับ The Hardcore Story เรื่องโหดแต่มีสาระไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณทุกคนครับ